สวัสดีครับ นี่ก็จะมาสอน intro นะฮะเพลงฟ้าประหลาดของ Television Off นะครับ โอเค อันแรกนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะ โอเคสำหรับท่อนนี้นะครับ ก็จะเริ่มที่สายที่สี่ช่องที่เก้า ไปช่องที่สิบสอง แล้วก็กลับมาช่องที่เก้า ต่อไปช่องที่เจ็ด ช่องที่สี่กับช่องที่ห้า แล้วก็จบที่ช่องที่เจ็ด ไปช่องที่เก้า ช้าๆนะ โอเค ประมาณนี้สำหรับท่อนแรกนะฮะ ต่อไปเป็นโซโล่ก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค เริ่มจากสายที่สามนะฮะ ช่องที่เจ็ด แล้วก็ดีดช่องที่เจ็ดอีกทีนึง แล้วก็สไลด์ไปช่องที่เก้า เป็นอย่างนี้ ดีดสองครั้งนะ ครั้งแรกเฉยๆก่อน ครั้งที่สองดีดแล้วก็สไลด์ไปช่องที่เก้า แล้วก็ขึ้นมาสายที่สี่ช่องที่เก้านะ ต่อไป ดีดสายสี่ช่องที่เจ็ดนะฮะ สองครั้ง แล้วก็สไลด์มาช่องที่เก้า รวม โอเค ท่อนต่อไปก็คือ เหมือนเดิมครับ สายที่สามนะ ช่องที่เจ็ด ดีดสองครั้งเหมือนเดิม ครั้งที่สองสไลด์ไปช่องที่เก้า แล้วก็ขึ้นมาสายที่สี่ช่องที่เก้า ต่อไป สายที่สามช่องที่เก้านะครับ ดีดสองครั้งเหมือนเดิม สไลด์ไปช่องที่สิบเอ็ด โอเค ง่ายๆเนาะ มาทวนกันแบบช้าๆนะครับ แค่นี้นะครับสำหรับโซโล่ของท่อน intro เนาะ ต่อไปเป็นอีกลายหนึ่งนะครับ ผมจะเล่นอย่างนี้นะ สำหรับท่อนนี้นะคะก็จะเล่นสามสายนะครับ ก็คือสายที่หนึ่ง สอง แล้วก็สามเนาะ จับแบบนี้ สายที่หนึ่งนะครับ ช่องที่สิบ สายที่สอง ช่องที่แปด แล้วก็สายที่สาม ช่องที่เจ็ด ดีดหนึ่ง สอง สามเลยนะ ต่อไป ต่อไปก็คือสายที่หนึ่ง ช่องที่แปด สายสอง ช่องที่แปด แล้วก็สายสาม ช่องที่เจ็ด เป็นอย่างนี้ อันที่สามก็คือเอานิ้วนางออก แล้วก็ สายที่หนึ่ง ช่องที่เจ็ด สายสอง ช่องที่แปด แล้วก็สายสาม ช่องที่เจ็ดเหมือนเดิม ต่อไป สายที่สองนะฮะช่องที่สิบ ลงมาสายที่หนึ่งช่องที่เจ็ด แล้วก็ช่องที่แปด กลับมาช่องที่เจ็ด แล้วก็สายที่สองช่องที่แปด สายที่สามช่องที่เจ็ด เสียงแบบนี้นะ โอเคช้าๆนะครับลองเล่นดู โอเคต่อไปจะเป็นอย่างนี้ สำหรับท่อนนี้นะคะก็เริ่มเหมือนเดิมนะครับก็คือฟอร์มนี้เลย ถอยมาเหมือนเดิมนะฮะ ต่อไปท่อนนี้ ก็จะเริ่มที่สายที่หนึ่งนะครับช่องที่สิบ สายที่หนึ่งช่องที่สิบสอง แล้วก็ดีดทีนึงแล้วก็สไลด์ไปช่องที่สิบสี่ แบบนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาฮะสายที่สองช่องที่สิบสองแล้วก็สายที่สามช่องที่สิบสองเหมือนกัน สองครั้งแล้วก็เลื่อนสายที่หนึ่งไปช่องที่สิบห้า แล้วก็เลื่อนกลับมาช่องที่สิบสี่ ช้าๆนะ โอเคประมาณนี้มาทวนกันทั้งหมดแบบช้าๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับเพลงฟ้าประหลาดก็จะมีกีตาร์สองลายเนาะแล้วก็คอร์ดก็ลองฝึกกันดูนะฮะเพลงนี้ก็พอดีฝากกด sub กดไลค์แล้วก็สนับสนุนผมด้วยนะฮะเจอกันคลิปต่อไปนะ